ห้องเรียนคุณภาพ ห้องเรียนแห่งความพอเพียง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินห้องเรียนคุณภาพและห้องเรียนแห่งความพอเพียง ดิฉันนางวัลภา สุวรรณภาครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/1 ค่ะ ขอเชิญชมห้องเรียนคุณภาพของดิฉันได้เลยค่ะนะ
ห้องเรียนแห่งความพอเพียง ประกอบด้วย ป้ายชื่อห้องเรียน ป้ายชื่อครูประจำชั้น ป้ายสมาชิกในห้องเรียน สถิติการมาเรียนประจำวัน สัญลักษณ์ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ พระบรมราโชวาท หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดบรรยากาศในห้องเรียนเป็นระเบียบเรียบร้อย เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ คุณครูจัดการเรียนการสอนด้วยแผนการจัดการเรียนรู้ที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใช้สื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ที่ยั่งยืน เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขในการเรียน
นักเรียนดูนะคะ อันนี้ นะ อะไรคะนักเรียน อ๋อดินสอมันเป็นอุปกรณ์ในการทำไมคะ อ๋อในการเขียนนักเรียนรู้อยู่แล้วนะคะในการเขียนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะดินสอของเรานะคะนี่ ใช้ได้ไหมคะ ใช้ได้แล้วอย่างนี้ใช้ได้ไหมคะได้นะคะนักเรียนต้องรู้จักทำไมคะใช้ของมันให้ทำไมคะเกิดประโยชน์รู้ด้วยใช้เขียนที่ไหน ไปเขียนที่ฝาผนังได้ไหม เขียนที่พื้นได้ไหมคะ แล้วไปเขียนในหนังสือแบบนี้ได้ไหมที่หนังสือเนี่ยที่มันสวยๆเนี่ยเขียนตรงนี้ได้ไหมได้ไหมคะ ฮะเขียนตรงหน้าอย่างนี้ได้ไหมคะ เราต้องไปเขียนที่ไหน ตรงไหนคะตรงไหน ในนี้นะคะเพราะฉะนั้น ดินสอก็ต้องใช้ให้ถูกนะคะว่าเราจะเขียนที่ตรงไหนนะคะ ต่อไป หลังจากที่เรานะคะเรียนรู้เรื่องการใช้วัสดุอุปกรณ์ในการเรียนไปแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีใบงานให้เรียนนะคะทำว่า ใบนะคะว่าอุปกรณ์การเรียนที่เราเห็นเนี่ยใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างนักเรียนก็เขียนลงมานะคะอย่างเช่นดินสอใช้ประโยชน์อย่างไรก็เขียนลงมาอย่างนี้นะคะ นะไป นะ
ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ การคิด การแก้ปัญหา ด้วยกระบวนการถอดหลักคิด 2 3 4 มีผลงาน ชิ้นงานที่บ่งชี้ถึงความพอเพียง ดำเนินชีวิตประจำวันตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวัน การออมทรัพย์ จดบันทึกการทำความดีของนักเรียน ร่วมกิจกรรมต่างๆกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข